อุตุนิยมวิทยาออกประกาศเตือนพายุฤดูร้อนบริเวณประเทศไทยตอนบนและฝนตกหนักบริเวณภาคใต้ตั้งแต่ เก้าถึงสิบสอง พฤษภาคมนี้ โดยระบุนะครับว่าประเทศไทยตอนบนจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น ลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง ลูกเห็บตก และฝนตกหนักบางแห่งนะครับ รวมถึงฟ้าผ่าที่อาจเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ จะเริ่มมีผลกระทบในพื้นที่ภาคอีสานก่อน ส่วนภาคอื่นๆจะได้รับผลกระทบในระยะต่อไป สืบเนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงครับ หรือว่ามวลอากาศเย็นกำลังปานกลางแผ่ลงมาจากประเทศจีน แล้วก็ปกคลุมบริเวณเวียดนาม ทะเลจีนใต้ ส่งผลทำให้ลมตะวันออกเฉียงใต้ และลมใต้พัดนำความชื้นจากอ่าวไทย และทะเลจีนใต้เข้ามาปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนครับ ในขณะที่ประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดครับ ก็เลยทำให้อากาศเย็นกับอากาศร้อนปะทะกันกลายเป็นพายุฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นนะครับ จังหวัดที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบ เก้า พฤษภาคมนี้ ได้แก่ภาคอีสานนะครับ เลย หนองบัวลำพู อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ และจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ขณะเดียวกันครับ กรมอุตุนิยมวิทยาครับ เตรียมประกาศเข้าฤดูฝนอย่างเป็นทางการครับ แล้วก็นัดสื่อมวลชน เตรียมที่จะแถลงข่าวเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการในวันที่ เก้า พฤษภาคมนี้ครับ ขณะที่ก่อนหน้านี้ สทนช.ออกมาคาดการณ์นะครับว่าฤดูฝนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับจะมาเร็วกว่าปกติ แล้วก็จะมีฝนมากกว่าค่าเฉลี่ยกว่าปีที่ผ่านมานะครับ โดยค่าเฉลี่ยของฝนในช่วงของเดือนพฤษภาคมนะครับ มากกว่าค่าปกติ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และก็จะมีฝนทิ้งช่วงประมาณกรกฎาคมถึงกันยายนนะครับ ก่อนที่ฝนจะกลับมาตกมากอีกครั้งในช่วงตุลาคมครับ ซึ่งก็คาดว่าจะมีฝนมากกว่าค่าปกติถึง ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ